ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเค ตอนนี้อยู่เกม FR Legend นะครับผม เกมที่คุ้นเคยนำเกมนี้ก็เหมือนเดิมนะผม มันนี่เป็น mod เงิน ผมว่าจริงผมว่าจะลง mod พวกรถกระบะรถอะไรมาแจกนะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะวุ่นวาย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปแบบไปหามาก่อน จริงๆมีแหละ แต่ว่ามันต้องลงไฟล์อะไรเยอะนะครับ ผมก็เลยไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ คอยมาทำยังไม่ได้ทำลิงก์นั่นแหละประเด็น โอเค อันนี้ก็มี skin เนี่ย R34 Skyline นะสวยๆรถที่ลงไว้ก็มีมานี่แหละ ก็ไม่เยอะหรอกนะครับเนี่ยแต่ชอบคันนี้มากเลยอะ โอ้แต่ผมที่ผมชอบสุดก็คือน่าจะเป็น Skyline แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นลายเมเน่นะครับเดี๋ยวเอาไอเมเน่ไปเล่นแล้วกัน น่าเล่นเกมนี้นานแล้ว multiplayer เล่นได้นะ แต่ว่าเราต้อง login นะครับก็ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับใครที่โหลดไปแล้วเราลองไป login เล่นดูนะว่า จะเป็นยังไงเนาะ โอเคมีโหมด Battle ด้วยเหรอ Battle นี่ Battle ใครวะ ลองดิ อ๋อ Battle กับบท มาดิ มาดิ Battle เหรอ มันจะไหวกับเราปะวะ โอ้โห มันจะไหวกับเราปะวะ เรียบร้อย เรียบร้อยครับวะ เฮ้ยชนปุ๊บจบเลยเหรอ ไม่ให้โอกาสเลยเหรอ เฮ้ย โอ้โห ไหวดิ ถ้าชนกลวยได้ไหมวะ เราต้องตามปะต้องตามปะ ชนนิดหน่อยชนนิดหน่อยไม่ได้ ไม่คู่แข่งกันเราชนกันได้นะก็โทษทางกันนิดหน่อยนะครับ กลวย เอ้าชนกลวยก็ไม่ได้เหรอโอ้โห เกมก็ตึงเกินน้องเอาใหม่ดิ ขอใหม่ขอใหม่ ไว้ภาพไป เมื่อกี้ภาพมันสวยดีนะ ไม่ใช่ตอนนี้โอ้โหเอาใหม่ดิเดี๋ยวขอใหม่ จะได้ภาพอะภาพมันสวยดีนะเมื่อกี้ นี่แหละปะ เอาไปดิเอาไม่ไปอะ เอาไม่ไปวะ ทำไมมันเล่นอะไรหมดเฮียนี่ หมดอะไรไม่รู้ เอาใหม่เฮ้ยเดี๋ยววันหนึ่งดีไม่อยากเล่นแล้วออกก่อนออกก่อน โอเคเดี๋ยวขอเล่น มาให้เราทำอะไรวะ เอาไปตรงแต่ตามลูกศรเราต้องรีบตามมันใช่ไหม ตามมันใช่ไหมเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วแหละ โอ้ ยากจริงเลยนะครับเกมดิฟเนี่ย เล่นเกมนี้เป็นสักเกมเลยนะครับไม่รู้ไม่น่าจะเป็นเกมไหนก็เล่นได้เป็นนะถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วซ่อมไงอ่ะ อ๋อได้ซ่อม อะไรเงินพี่เยอะไอ้น้อง ก็ลองไปเล่นกันดูนะผมเกมนี้ก็เอามา drift แบบใคร drift เก่งๆนะหรือคอมเมนต์สอนผมหน่อยเถอะผมเล่น drift ไม่เป็นจริงแล้วบอกว่าเล่นในคอมด้วยแหละนะครับ solo run ไป34 Skyline Let's go ครับผม อันนี้เราให้เราทำอะไรอ่ะ มันจะโอ้มันก็เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องปึ๊บปึ๊บเราขอมันน่าจะซ้อม drift ได้ป่ะไอ้เกมเนี้ย ปึ๊บปึ๊บ จะไม่เข้าใจวะไอเกม drift มันต้องทำยังไงวะ ร้อยโอเคมานี้กันนะเกมนี้ก็ใครชอบนะก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะลิงก์อยู่ข้างล่างหรือไม่ก็สแกน QR code ได้เลยแต่ใครที่ไม่เห็นลิงก์นะผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย